รางวัลเนวิสองรับสองหยวนทุกลมหายใจรับสองหยวนทุกๆหนึ่งวินาทีเมื่อนอนหลับรับสองหยวนสำหรับทุกการกระทำของคุณเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของทุกวัน ปริมาณเพื่ออัปเกรด สามแปด แปด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ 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 ไม่รวมการให้ของขวัญการพนันและอื่นๆนอกจากนี้สินค้าทั้งหมดที่ได้รับจากระบบห้ามซื้อขาย ในตอนแรกเขาได้รับอย่างน้อย หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ทุกวันแต่ดูตอนนี้สิมันเพิ่มอีกสองเท่าจนมากกว่า หนึ่งแสน หยวน ทันทีหลังจากนั้นโทรศัพท์ของหลินฟานก็สั่นเล็กน้อย ยอดเงินออกจากบัญชีลบ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ หยวน ในเวลาเดียวกันซองแดงก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเขา ติ๊งใช้จ่ายครบ สี่หมื่น หยวนได้ซองแดงสี่ซองจะได้รับทั้งหมดหรือไม่ ใช่ ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงินสองหยวน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงินสามร้อยหยวน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน นี้มัน ตอนที่สามระบบเลเวลสามได้รับคอนโดที่ว่านเจีย หลังจากรูดบัตรซื้อสินค้าอีกครั้ง ในความคิดของหลินฟานเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊งอัปเกรดระบบเป็นเนวิสาม รางวัลเนวิสามรับห้าหยวนทุกลมหายใจรับห้าหยวนทุกๆหนึ่งวินาทีเมื่อนอนหลับรับห้าหยวนสำหรับทุกการกระทำของคุณเงินจะถูกโอนเข้าบัญชีเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของทุกวัน ปริมาณเพื่ออัปเกรด สองร้อยเจ็ดสิบ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 ของขวัญที่มอบให้ผู้อื่นการพนันและอื่นๆจะไม่ถูกนับนอกจากนี้ไอเทมทั้งหมดที่ได้รับจากระบบจะถูกห้ามทำการซื้อขาย หลังอัปเกรดระบบคอนราวนี้เงินที่ได้รับนั้นมากกว่าวีหนึ่งถึงห้าเท่า กล่าวอีกในหนึ่งก็คือตอนนี้หลินฟานจะได้รับเงิน สามถึงสี่ แสนหยวนทุกวัน ในเวลาเดียวกันซองแดงก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ของหลินฟาน ติ๊งหลังจากใช้เงินไป สองแสนสามหมื่น หยวนได้รับซองแดง ยี่สิบสาม ซองคุณจะรับทั้งหมดเลยหรือไม่ รับทั้งหมด ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงินสองร้อยหยวน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงิน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับทักษะการโจมตีเพิ่มสมรรถภาพทางกายปฏิกิริยาความคล่องตัวทักษะการต่อสู้และอื่นๆอย่างมีนัยสำคัญเป็นผลให้มีพลังการต่อสู้เทียบเท่ากับคนหนึ่งร้อยคนและการโจมตียังแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่แท้จริงของลูกผู้ชายทุกการโจมตีมีโอกาสที่จะสร้างความประทับใจให้แก่ผู้เห็น ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับทักษะยอดนักดื่มดื่มเหล้าพันจอกไม่เมาไม้การดื่มแบบชนชั้นสูงและรู้ข้อมูลของไวน์ทั้งหมดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ส่งผลต่อการเพิ่มเสน่ห์ ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงินสาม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 หยวน หลังจากที่เปิดซองแดงทั้งยี่สิบสามซองจะได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน สามร้อยสามสิบห้า หยวน สำหรับเรื่องเงินหลินฟานไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก เขาสนใจไปที่ทักษะทักษะการโจมตีและทักษะยอดนักดื่ม มีพลังเท่าคนหนึ่งร้อยคน พันจอกไม่เมามาย หลินฟานรู้สึกว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลัง ด้วยอารมณ์ที่ดีเขาขับรถกลับไปที่ห้องเช่า คืนนั้นโทรศัพท์มือถือของหลินฟานก็ส่งเสียงเตือนข้อความเข้า ยอดเงินเข้าบัญชี สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หยวนณเวลาศูนย์นาฬิกา วันต่อมาเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา บนหน้าจอโทรศัพท์ของหลินฟานเริ่มการเปิดซองแดงอีกครั้ง ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงินสิบเก้าหยวน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้นาฬิกาวาเชรองคอนสแตนตินตูเดน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับคอนโดในหวานเจีย ฮั่วฟู หลินฟานที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับการเปิดซองแดงก็อดแสดงอาการตกใจออกมาไม่ได้ คอนโดที่ฮั่วฟู นั่นไม่ใช่พื้นที่ที่มีที่ดินราคาสูงและแพงที่สุดในเจียงเป่ยใช่ไหม ได้ยินมาว่าราคาคงที่ก็ปาเข้าไปถึง ห้าหมื่น หยวนต่อตารางวา อาคารหนึ่งหลัง เขารู้สึกมึนงงเล็กน้อยและก่อนที่เขาจะมีสติกลับมาเวลาก็เปลี่ยนเป็น สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที แล้ว ซองแดงมากมายหายไป หลินฟานค่อยๆเงยหน้าขึ้นด้วยความสงสัยในใจ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นและเขาก็ตกตะลึงอีกครั้ง เพราะมีใบรับรองอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากและกุญแจสองชุดมาอยู่ต่อหน้าเขา หลินฟานเปิดใบรับรองอสังหาริมทรัพย์ฉบับแรก อ่านไปมาอย่างอารมณ์ดีอาคาร เอ หนึ่งร้อยหนึ่ง พื้นที่หนึ่งร้อยสามตารางเมตรครอบครองโดยหลินฟาน จากนั้นเขาก็เปิดฉบับที่สองอาคาร เอ หนึ่งร้อยสอง พื้นที่หนึ่งร้อยสี่ตารางเมตรครอบครองโดยหลินฟาน แล้วก็เปิดฉบับที่สามอาคาร เอ หนึ่งร้อยสาม พื้นที่แปดสิบเก้าตารางเมตรครอบครองโดยหลินฟาน จำนวนชั้นในคอนโดมีทั้งหมดสามสิบสามชั้นและมีสี่ห้องในแต่ละชั้น ห้องสวีทหนึ่งร้อยสามสิบสองห้องและทั้งหมดถูกครอบครองโดยหลินฟาน มูลค่ารวมของคอนโดเหล่านี้น่าจะสูงถึงหลายร้อยล้านแล้ว หลินฟานอดไม่ได้ที่จะเอามือล้วงกระเป๋าเพื่อหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบแต่กลับบังเอิญล้วงไปหยิบนาฬิกาวาเชอรองคอนสแตนตินตูเดนอันทันสมัยออกมาแทน เขามองไปที่นาฬิกาวาเชอรองคอนสแตนตินตูเดนในมือของเขาจากนั้นมองไปที่ใบรับรองอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ข้างหน้าเขาและมุมปากของเขากระตุกเล็กน้อย จากนั้นหลินฟานก็หยิบกระเป๋าใบหนึ่งเขาใส่ใบรับรองอสังหาริมทรัพย์และกุญแจทั้งหมดลงไป จากนั้นจึงเดินลงไปที่ชั้นล่าง ในเวลานี้เจ้าของบ้านหวังซื่อฉินบังเอิญอยู่ชั้นล่างในมือของเธอถือโทรศัพท์อยู่และดูเหมือนว่าจะกำลังจะโทรหาใครบางคน หลังจากที่เธอเห็นหลินฟานเธอแสดงรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอและพูดว่าสวัสดีหลินฟานวันนี้คุณไม่ไปทำงานเหรอ ขณะที่พูดหวังซื่อฉินอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองหลินฟานอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอรู้สึกว่าวันนี้หลินฟานดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่หลินฟานใส่ดูเหมือนเธอจะเคยเห็นที่ไหนสักแห่ง ไม่ได้ไปหลินฟานตอบเรียบๆเขาเกลียดเจ้าของบ้านคนนี้มากเธอชอบที่จะเรียกเก็บค่าน้ำและค่าไฟฟ้าตามอำเภอใจนอกจากนี้เธอมักจะตัดน้ำและไฟฟ้าของห้องเขา ก่อนที่จะเริ่มทำงานหลินฟานวางแผนที่จะย้ายออกจากห้องเช่าโดยทันทีเมื่อสัญญาหมดอายุ ถ้าไม่ใช่เพราะบ้านเช่านี้ยังมีของใช้ส่วนตัวของเขาอยู่บ้าง คืนนี้หลินฟานก็ไม่อยากที่จะกลับมาที่นี่อีกต่อไป เมื่อเห็นว่าหลินฟานกำลังจะจากไปหวังซือชินไม่สนใจความแตกต่างของพวกเขาเธอรีบพูดว่าวันนี้คุณไม่ไปทำงานสินะดีมากเลยห้องน้ำของฉันมีปัญหาฉันซ่อมมันเองไม่ได้มาซ่อมมันให้ฉันเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงของเธอไม่ใช่คำขอเลยแต่เหมือนเป็นคำสั่งมากกว่า หลินฟานเลิกคิ้วและพูดผมช่วยคุณไม่ได้ หลังจากพูดจบเขาก็เดินตรงไปข้างหน้า หวังซื่อฉินไม่ได้คิดว่าหลินฟานจะพูดปฏิเสธเธอ ดังนั้นเธอจึงผงะเล็กน้อย จากนั้นด้วยไฟในใจเธอคว้าแขนของหลินฟานแล้วพูดว่าทำเหมือนฉันไม่มีตัวตนหมายความว่าอย่างไรแค่นายไม่ได้ไปเรียนในวิทยาลัยเลยจะทำตัวไม่มีมารยาทแบบนี้ได้หรอ ใบหน้าของหลินฟานเริ่มไม่พอใจและพูดว่าปล่อย อย่างไรก็ตามหวังซื่อฉินก็ไม่ยอมปล่อย ใบหน้าของหลินฟานเย็นลงเล็กน้อยจากนั้นเขาก็สะบัดแขนออกอย่างแรง ตุบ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  การกระทำนี้รุนแรงเกินไปทำให้ใบรับรองอสังหาริมทรัพย์และกุญแจในกระเป๋าหล่นออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หวังซื่อฉินกล่าวอ่ะ